อ้าวเกี่ยวข้าวอยู่ดีๆ ฝนตกซะแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้จะไปให้ผมเกี่ยวดีๆเลยหรือไงเรียลูกพี่เอ้ย โอ้โห เกี่ยวลุยฝนไปเอา โอ้โหลูกค้าบอกเอาเกี่ยวไปก่อนเกี่ยวไปก่อนไอ้หนู เกี่ยวไปก่อนมันยังไม่เปียกหรอกโอ้โหดูฝนร่วงมายาวแล้วเนี่ยโอ้โหไม่น่าไหวนะพี่นะ ผมว่าไม่น่าไหวนะพี่นะ โอ้โหไม่น่าไหวแบบผมมองว่านะท่านผู้ชมเนาะ ไม่น่าไหวไม่น่าไหว โอ้ต้องย้ายกลับอ่ะสภาพนี้คือแบบมืดตั้งแต่เช้านี่คือ อันตรายว่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วแต่มันเปียกดิมันเปียกดิลูกค้า มันเปียกจากคือจากเกี่ยวไปเนี่ยจากจะได้กลายเป็นไม่ได้อะไรเลยนะ ยิ่งน้อยอยู่แล้วนี่คือหมดสิทธิ์นะ เอา เดี๋ยวผมพับไอ้นี่แล้วนะพับอุ้มแล้วนะครับ ฮะ <laughs> นั่งบนร่มแล้วเว้ยนั่ง โอ้โหเดี๋ยวนั่งในรถก่อนอุ้ยฝ่าลองฝ่าลอง โอ้ยหนาวหนาว หนาวหนาวจัดหนาวสั่นหลายหนาวจัดหลายโอ้โหแล้วเลื่อยอะไรครับเนี่ย หนาวจัดเลยเนี่ยท่านผู้ชมผมหนาวจัดเลยเนี่ย เดี๋ยวนั่งในรถก่อน โอ้โหเดี๋ยวโทรอันนี้ก่อนเอาโหลเอา รถไถก็ได้รถไถลากพ่วงเอามารับรถเกี่ยวหน่อยในป่ามันไม่ไหวแล้วมันไปไม่ได้แล้วทำต่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวย้ายไปกลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ผมหนาวครับพี่ตอนนี้ เอามารับหน่อยด้วยในป่าพี่ในป่า โอ้โหโอเคครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้ เอารถไถไปรับครับแม่เกี่ยวข้าวอยู่ดีๆฝนร่วงมาซะแล้วก็ว่าอยู่มันมืดๆว่าตอนเช้าอ่ะ เอาอะไรดีวะเอาจอห์นเดียดีไหม เอาเป็น เรานิวเลยไหม ตอนนั้นเราเอาอะไรจอห์นเดียใช่ไหม อันนี้จะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับทุกคนครับเอานิวฮอลแลนด์ไปไหม เอาหรือว่าเอาอะไรเดีย นิวฮอลแลนด์นะครับอุ้ยเมื่อกี้ทำไมมีเงาวะ เอานิวฮอลแลนด์ไปแล้วกันนะคือนิวฮอลแลนด์คันนี้ยังไม่เปิดตัวที่ไหนเลยนะท่านผู้ชมผมยังไม่เปิดตัวนะ อ๋อเอามาสักหน่อยนึงไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อผานหน้า อ๋อผานไม่มีเหรอ ผานอยู่ตรงไหนวะ เอาเชี่ยเวแล้วอยู่ไหนวะ ผานหน้าเอาเป็นผานฟอร์ดแล้วกันนะเดี๋ยวเลื่อนหาฟอร์ดโอ้โหหน่วงมากเลยวะฟอร์ดมันเป็นตัว F นะครับผม โอเคฟอร์ดนะครับแล้วก็จะเป็น พ่วงแล้วกันนะท่านผู้ชม คือผมจะเอาพ่วงที่แบบว่ามันต่อกับรถไถได้โดยตรงเลยนะครับเอาไป หรือว่าเราจะเอานี้โอ้โหมันก็เกินไปเนาะ เอาที่แบบว่าพ่วงที่มันสามารถต่อกับรถได้โดยตรงเลยเนาะเนี่ยแบบเนี้ยเนาะ วันนี้เอาเป็น3เพลาแล้วกันนะท่านผู้ชม เอาเป็น3เพลาไป เอาเป็นสี เขียวแล้วกัน อันนี้ขอบสะท้อนแสงนะครับ ไป คือโอ้โหก็นั่งรอไปเถอะเนาะ รอไปเถอะแม่งหนาวก็หนาวนะเนี่ยโอ้โหโคตรหนาวเลยเนี่ยเอาตรงๆนะหนาวมากๆเลยนะเนี่ยจอดอยู่กลางป่าอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วสภาพฝน จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ยลุงพี่โอ้แล้วแบบ มืดตึ๊บเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเอารถมารับก่อนสลับมาที่ฝั่งนี้นะโอ้โหเราก็มีผานอยู่แล้ว วันนี้เอาตู้แอร์นะครับไปรับเลย ฮะต่อไม่ได้เหรอ ต่อได้นี่นะ โอ้ตู้แอร์ไปรับนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นไม่ได้ครับมันหนาวครับท่านผู้ชม หนาวครับผมหนาวหนาว รู้ว่าจะเอาฟอร์ด8210ไปดีวะ เฮ้ยผมเอาฟอร์ด8210ดีกว่าท่านผู้ชม ว่ะเอาฟอร์ด8210ดีกว่าเนาะมันเสียงลั่นดีแบบว่าไว้ฟังแบบ ฟังลั่นๆอ่ะ8210ไปดีกว่าวะ8210เสียงมันลั่นดีผมชอบนะครับ บางคนมีสักหน่อยอ่ะ เฮ้ยจะเอาออกทำไมอ่ะ เอา8210ไปนะครับท่านผู้ชม โอเคตัด <laughs> ฮ่าฮ่าฟอร์ด8210มาแล้วไปครับ คือผมจะวิ่งเข้าไปหารถเลยนะ โอ้โหหนาวชิบหายเลย ฝนตกช่วงเช้าๆนี้มันหนาวมากๆครับท่านผู้ชมครับ ไปทางนี้แล้วก็เดี๋ยวจะหาทางไปหารถเกี่ยวเนาะ ยากมากหาทางไปยากมากคือเขายังไม่ทำทางนะครับผม เรานี่แหละยังไม่ทำทาง ไม่รู้ว่าวันไหนจะทำนะครับผม โอ้โหไปครับท่านผู้ชมครับ40ครับ40ครับ41ครับตอนนี้40 41ครับความเร็ว เอาเฮ้ยแล้วมา จอดอะไรอย่าง นี้เหรอ ทีหลังอย่ามาจอดอย่างนี้ลูกพี่เข้าใจเปล่า โดนไปดิฮ่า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  ออกไม่ได้ โอ้ยหลบพี่ หลบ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  หลบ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 นั่นแหละ แม่ ไปครับท่านผู้ชมครับคือผมต้องดูทางไปด้วยนะครับผม อันนี้ทางไปเหมืองใช่ไหมเราต้องตรงไปอีกนะครับ อันนี้ขึ้นเนินนะครับขึ้นเนินชันๆเลยนะครับผม ไปครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยอันนี้เวลาประมาณ7 โมงนะครับท่านผู้ชม7 โมงอยู่เลยนะ7 โมงแล้วดูฝนเด แล้วดูฟ้าเดโอ้โห ไหวป่ะเนี่ย8210ไหวป่ะเนี่ยเหยียบหน่อยดิคันเร่งนะเหยียบหน่อยดิมีไว้ทำไม ใส่เกียร์เต่านะครับ โอ้ เกียร์กระต่ายแล้วไปครับทุกท่านครับไปเรื่อยๆครับโอเคครับวันทูตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวหาทางเข้าก่อน ไม่แน่ใจว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ทางเมื่อกี้ก็ไปได้ปะวะ เฮ้ยทางเมื่อกี้ไปได้ไปได้ไปได้ ทางเมื่อกี้ไปได้ทางเมื่อกี้ไปได้ นี่ไงนี่ไง ขออนุญาตนะ ไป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  สภาพนี่เหรอจะลากรถเกี่ยวกลับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว สภาพมันจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวลุงเอ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เออนี่ไงนี่นะ ไปได้ไปได้ ผมว่าไอ้ติดไอ้ตรงผานหน้านี่แหละ ถ้าไม่มีผานหน้าผมมองว่าไปได้วะ เนาะ เฮ้ยแล้วผมมากด G ทำไมวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหผมว่าติดตรงผานหน้านี่แหละผมมองว่านะ ไม่น่าใช่แล้วอันนี้ไม่น่าใช่แล้ว เฮ้ยไปเถอะไปเถอะไม่ต้องห่วงผ่านหน้าแล้วไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะโอ้ยงอ มันจะไม่ได้ช่วยรถเกี่ยวอ่ะดิไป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  โอ้โห มาไปหาทางอื่นก็ได้ไหม แม่ไม่ไหวเลยว่ะ ไปหาทางอื่นก็ได้ท่านผู้ชม โอ้เอาถอยไม่ได้อีกติดอะไรอีกเนี่ย เออถอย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  ไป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  เดี๋ยวหาทางก่อนหาทางก่อนนี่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  ไหนวะ ขึ้นได้ขึ้นเลยนะครับขึ้นได้ขึ้นเลย โอ้โหมึงติดอะไรอีกเนี่ย ขึ้นได้ขึ้นเลย เดี๋ยวผมเอาผานหน้าออกก่อนท่านผู้ชม ไม่ไหวอ่ะ ผานหน้าคือมันขวางทางมาก โอ้ย ไปไปไป โอ้โหอ๋อมันติดต้นไม้อยู่มาก็ว่ามันติดอะไร เร็วเร็วเร็วมันมืดนะเนี่ย หาทางขึ้นใหม่ก่อน มันติดต้นไม้ว่ะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยบ้า โอ้โห ไปยากจัดเลยทางอ่ะ หัวร้อนจัด ตอนนี้เราอยู่ทางเส้นนี้นะครับโอเคเราสามารถไปได้นะครับทางเส้นนี้ ไป เฮ้ย ไหวปะเนี่ยผมเอาผ่านหน้าถอดออกแล้วนะครับเพราะว่าไม่ไหวครับท่านผู้ชมใส่ไม่ได้มันขวางทางมาก โอเคครับไปครับไปครับท่านผู้ชมครับฝนก็ตกครับโอ้โห ต้องรีบไปรับรถเกี่ยวนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหรถดูทางโอ้ย ถึงยังถึงยังถึงยัง โอ้ถึงแล้วถึงแล้วท่านผู้ชมถึงแล้วไปทางไหนได้วะ ทางไหนได้วะ ไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้ยน่ามีกบมีเขียดมากเลยเนาะ ผมจะไปทางนี้ยังไงวะเนี่ย ขออนุญาตลงแล้วกันนะ มามามาลูกพี่มา แล้วขากลับจะกลับยังไงวะเนี่ย มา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  ติดว่ะไม่ไปไม่ได้ว่ะ ติดว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ยังดีที่ยังถอยได้นะครับโอ้ย กลัวถอยไม่ได้ซะเหลือเกินติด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 ไปไม่ได้ ต้องไปทางนี้ครับต้องไปทางนี้ครับทางที่เราถางต้นไม้ออก โอ้โห อืดลื่นซะด้วยโอ้โหลื่นด้วยลื่นด้วย จังหวะนี้ลื่นด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อืดลื่นด้วยเอ้ยเอ้ย โอเคได้ครับได้ยังไหวครับ นี่ไงทางตรงนี้ไงที่เราตัดออก เฮ้ยติดอะไรวะติดตอเหรอ เอาเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้ ติดอะไรอีกติดอะไรอีกเนี่ย ไหนวะติดอะไรวะ เอ้ามันก็ไม่เห็นติดอะไรนี่วะเดี๋ยว อ๋อติดต่อตรงนี้เหรอไม่ใช่นะ ติดต่อตรงไหนวะเอา ติดต่อตรงไหนอะมันติดต่อตรงไหนอะ เอ้าติดต่อตรงไหนโอ้โหแม่งมาถึงแล้วยังติดอีกเหรอ ติดต่อ <laughs> อ๋อติดตรงนี้เหรอต้นไม้ต้นนี้มันก็ไม่ติดไม่ใช่เหรอต้นไม้ต้นนี้ก็ไม่ติดแล้วมึงติดอะไรมึงติดอะไรเนี่ย พี่ติดอะไรของพี่เนี่ยอ๋อตอนนี้โอ้โหก็ว่าอยู่ ว่าอยู่ติดต่ออะไร โอ้โห แล้วก็ไม่บอกไอ้บ้าเอ้ยมาผมเอาออกให้พี่ โอ้แล้วตัดไม่ได้ โอ้แล้วตัดไม่ได้ซะด้วยนะท่านผู้ชม ตัดต่อไม่ได้ด้วยนะประเด็นน่ะ แหม ตัดต่อไม่ได้ด้วย มา ตัดต่อไม่ได้ด้วยนะตัดออกไม่ได้ด้วยนะ โอ้มาจนถึงแล้วโอเคเดี๋ยวหาทางออกแล้วตัดโอเคมาได้แล้วมาได้แล้ว มาได้แล้ว อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าติดอย่าติดไม่ใช่ โอเคมาถึงแล้วท่านผู้ชม โอ้โหสักทีเถอะ โอ้โหไม่เหนื่อยจัดเลยอ่ะ มารับรถพี่มารับแล้ว ทำไมไม่ให้รถเกี่ยววิ่งออกไปเองวะ <laughs> มารับแล้วมารับแล้ว เฮ้ยไม่ได้นี่หว่าต้องหันหน้ามาทางนี้ มารับแล้วพี่มารับแล้วมารับแล้วมารับแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห หลุมบ้าหลุมบออะไรเยอะชิบหายเลยอ่ะ โอ้โหถอยไม่ได้เลย เอ้ย แหมจริงๆเลยเชียว โอ้โหเหนื่อยจัด ขอบคุณที่มารับครับโหเหนื่อยจัดเลย โอ้โหหนืดหนืดโอ้โหหนืดจัดท่านผู้ชมวิ่งแบบหนืดจัดเลยอ่ะ หนืดจัดหนืดจัดจัดเลยอ่ะ โอ้โหลมจัดท่านผู้ชม แล้วเขาขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเคถอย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 หนืดจัดเลยอ่ะ คนดูอยากเห็นเกี่ยวข้าวตากฝนไหม อยากเห็นปะ เกี่ยวข้าวลุยฟงลุยฝนอะไรเงี้ยโอ้โหนี่ครับนี่อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอ้โห กว่าจะแบบ มาได้มันทุลักทุเลชิบหายฝนก็ตกฟ้าก็ร้องจะได้ไปเห็นหน้าน้องแล้วเธอสบายใจ โอ้โหแม่งแบบ มายากจัดๆอ่ะเนาะ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวติดตามขากลับในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อย่าบอกนะว่าไปได้ครึ่งทางแล้วฝนหยุดเนี่ยอันนี้แต่ฝนหยุดมันก็เกี่ยวยังไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า มัน มันเปียก โอ้โห ต้องเก็บร่มปะเนี่ยต้องเก็บดิ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าโอ้โหสูงจังวะ เก็บร่มก่อน แล้วจะลากไหวไหมเนี่ยลูกพี่เอ้ยทำไมคันเล็กจังวะ ฮะ โอ้ยไหวเว้ยเฮ้ย ไหวไหวไหวโอ้โห ไหวเฉยไหวเฉยไหวเชล ไหวชิวครับทุกคนครับโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยดึงดึงดึงด้วย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับมาดูกันว่าวิดีโอหน้าจะกลับได้หรือเปล่านะครับสวัสดีครับ